คุณหมอ
อายครับ
คุณหมอ คุณหมออยู่นี่ค่ะ
คุณหมอ
ถ้าคุณหมอไม่อะไรขึ้นมาเราจะอยู่ที่คุณหมอคุณหมอคุณหมอทิ้ง
จุดนั้นดูเหมือนจะเป็นจุดซื้อเรือนะครับ
ใช่ค่ะ แต่มันเป็นเรือพาณิชย์นะมันไม่ใช่เรือของพวกเรา ก็เดี๋ยวให้แบรี่เขาจัดการ เออริก
อ๋อครับผม
เรายังไม่เห็น ฮะ
มีเท่าไหร่
มีพันดอลลาร์
สีเรือก็ไป
มันมันถ้าจะถ้าเรือประมงอะมันหมื่นแต่ถ้าถ้าเป็นเรือที่พอนั่งนั่งได้ก็เจ็ดพันนั่งได้แน่นอน
ว้าว
อ๋อ
โอ้โหคือแพงเลย
ทุกคนครับ
ตายแม่มันเลย
ดิฉันขออภัยด้วยนะคะ ต้องขอเวลาสักครู่เดียว
งั้นเดี๋ยวเราว่ายน้ำไปไหมคะ
มันน่าจะไม่ถึงนะคะ
ออกไม่ถึง
เดือนหนาวแหละสังหรณ์
ยกเว้นแต่ว่าคุณเป็นคราเคนนะคะ
คุณคุณหมอพูดว่าอะไรนะคะ
อ๋อผมหมายถึงเดือนหน้าถึงจะถึงนะครับ
อ๋อเดือนหน้าถึง
งั้นงั้นงั้นมีใครมีเงินให้ยืมสักหมื่นหนึ่งไหมคะพอดีจะได้ซื้อ
โอ้โห
หมื่นหมื่น
มีแปด
บ่มีเลยเออมีพันเก่า
งั้น
อ๋อคุณหมอคุณหมอนี่รากฐานมั่นคงมากเลยนะคะ
อ๋อมันเป็นข้อดีของเรือตำรวจเนี่ยเห็นบอกมันจะมีหลังคาแล้วเขาซีปตก
อืม
อืมเป็นยังข่อยอ่าบ่แมนบ่แมน
<laughs>
ข่อยยืนได้ยืนได้เป็นยังข่อยคือหูดีจังวะ
อ๋อดีนะคะที่ดิฉันเอาเบื้องกันลมมานะคะ
เออ
เออเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ทำไมทำไมเรือพังอ่ะ
เออเมื่อกี้เราอาจจะมีการเสือดสือ
ว้า
เดี๋ยวก่อน
กล่องส้มอยู่นะ
เราสามารถซ่อมเรือได้ไหมคะ
เรือห่างครับ
เรือคือพัง
เรือห่าง
เรือห่างแมน
รอสักครู่หนึ่งนะคะเออตรงนี้เหมือนมันจะมีเออเออดิฉันเห็นมีปืนหลีขึ้นไปติดเลยค่ะใต้นี้นะคะ
คนเดียวสินะ
สรุปสรุปปลาอะไรคะ
ปลาหลีนะคะมีปลาหลีติดอยู่ในนี้นะคะ
ปลาอะไรนะ
ปลาหลีนะคะ
ปลาหลีตัวยาวนะ
เออรีบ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 หน่อยก็ดีค่ะรีบหน่อยก็ดีค่ะ
เออเหมือนเหมือนเหมือน
อย่ามาถูกันแม่
ก็สิมาฉี่กันค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
อย่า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 
คือคือพี่ค่ะ
อย่ามาเบียด
อย่ามาใกล้กันเกิน
เรือ
ยี่สิบหกยี่สิบหก
ขับออกห่างๆเนี่ยอย่ามาสุยกัน
พระเจ้า
เรื่องสิพัง
ไปนั่งค่ะนั่งนั่งอย่ามาสูอย่ามาสี
โอ้ย
อ๋อดาริงคะดาริงตกดาริงที่ฉันตกนะคะ
เรือลำข้างๆไปก่อนเลยค่ะไปก่อนเลยค่ะ
ไปก่อนเลยครับ
มันตามกันเออพอดีเมื่อกี้มีปลาไหลตัวเบ้อเร่อเลยนะคือก็เลยเอาดึงออกไปแล้วนะเออ
โอ้ยคอยว่าเป็นหยังคอยว่าเป็นหยัง
เกาะเกาะไว้นะเกาะไว้ค่ะ
ฮะ
คุณเห็นเหมือนที่ฉันเห็นใช่ไหมคุณเจรัน
เออคือฉันเห็นนะเห็นขึ้นหมอเขาขึ้นไปเออเหมือนลอยเหมือนเทพเลยนะคะเมื่อกี้เหมือนเทพใส่เปอร์เฟิร์สเลยเออ
มันยังไม่ได้เห็นอย่างเลย
อุ้ยพังอีกแล้ว
เรื่องพังอีกแล้ว
ไม่นะ
เรื่องเป็นอย่างนี้
ไม่มีไม่มีอุปกรณ์แล้วนะ
เรื่องผู้ใด
ไม่ไม่มีแล้วเหรอคะ
ที่รักนั่งเร็วที่รัก
ห่างต้องหลบคือกันครับ
หนังเลย
ระวังระวัง
เดี๋ยวก่อนขอนั่งก่อน
ไม่บึ่งไม่บอกกันเลยนะคะดิฉันก็ยืน
บอกนั่งก่อนแล้วคุณก็เหยียบคันเร่งเลยคุณ
โซซอรี่
ดิฉันว่ามันน่าจะพึงเพราะว่าเกรดแค่คลื่นนะคะขับเบาๆก็ดีนะคะเออเราเราต้องอ้อมไปครึ่งหลัง
ขามันไปว่าอันนี้นะ
โอ้
ไอ้ครับคุณหมอคุณหมออยู่นี่ค่ะ
คุณหมอ
คุณหมอไปขึ้นมาเราจะอยู่ที่คุณหมอคุณหมอคุณหมอทิ้งคุณหมอ
คุณหมอ
โยนกระเป๋าพยาบาลอยู่ในดาว
คุณหมอหายไปแล้วบุกลินขยับขยับไปข้างหน้าบุกลินเรือไม่ได้น่าจะตายกันหมดที่นี่
บุกลินคิดว่ามัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีอะไรใต้น้ำอ่ะมีอะไรใต้น้ำอ่ะ
ทุกคนก็ต้องยานนะครับ
นักขับเยเกอร์แปซิฟิกลิฟ
พี่ผมจะไม่ถึงโดนเอา
อะไรก็ไม่รู้
ฉันเห็นเหมือนกัน
หมอยังได้ยินอยู่บอกครับ
ขึ้นฝั่งขึ้นฝั่ง
แล้วคุณหมอ
หาหาคุณหมอ
เดี๋ยวเขาก็คงว่ายขึ้นฝั่งเองได้ค่ะไปเลยค่ะ
ขึ้นแบบนี้คือจะ
มันมีอะไรอยู่ใต้นี้ด้วยครับ
มันคือมัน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 คือมันคือมันไปไปมันคือลมเยเกอร์ไป
โอ้ยบุกลินยานหลายครับ
การกำลังเสริม
พวกเลนไปว้ายระวังทุนระเบิดระวัง
บุกลินหา
ระวัง
หาไม่เห็นเลยครับ
คุณหมอคุณหมอยังอยู่ดีไหมคะเนี่ย
คุณหมอเขาคงขึ้นบกไปแล้วลง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอะ
โอ้ยหินโสโครกเยอะครับครับ
ออกซ้ายออกซ้ายหน่อย
ลอยขึ้นลูกใหญ่มากเลย
ใกล้ใกล้ถึงเราใกล้ถึงเราโอ้โหเรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะเลยเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ใครพอจะช่วยคุณคริสเตียนได้ไหมครับเขาจมน้ำนะครับ
เออคือเราเสียหมอไปด้วยเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องรอให้คุณหมอเข้ามานะคะ
แต่เหมือนมิโคลอสเขา
ถ้าได้ยินตอบด้วยค่ะคุณหมออานิมยังมีชีวิต
วิทยุเปียกหรือเปล่าเนี่ย
คุณหมออานิมเราอยู่ที่ท่าเรือเราต้องการคุณ
เออจริงๆดิฉันมีก๋วยเตี๋ยวห่อมาในกระเป๋าด้วยนะคะถ้าหิวจนไม่ไหวจริงๆก็บอกได้นะคะ
ดูสิ หายปอด
งั้นก็เดี๋ยวเราฝังเขาที่นี่เลยแล้วกันค่ะไม่น่าจะมีใครรู้นะ
โอเคครับงั้นเริ่มขุดเลย
เออเดี๋ยวหมกเขาไว้ในตู้ทำเบอร์เกอร์ไหมนะคะเผื่อเขาใครจะได้ใช้เป็นวัตถุดิบนะคะ
ฉันฉันไม่ไหวฉันไม่ไหว
ถังไอศครีมดีกว่า
ฉันไม่ไหวฉันไม่ไหว
จะได้เป็นการฟรีซเออคุณอิซาเบลคะคุณอิซาเบลคะเวลาที่คุณพยายามผ่านปัญหาต่างๆได้อย่างแบบเวลามีอุปสรรคแบบนี้แล้วคุณพยายามแก้ปัญหาให้ผ่านมันได้นี่คุณดูเท่มากเลยนะคะดิฉันชื่นชมคุณมากเลยนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะดิฉันก็เมื่อกี้คุณก็ <gasps> คุณหมอ
ฮะคุณหมอมาแล้วเหรอ
คุณหมอเป็นไงบ้างคะ
โอ้คุณหมอเป็นไงบ้างคะคุณหมอเมื่อกี้ดิฉันตะโกนไปแล้วว่าให้โยนกระเป๋าหมอขึ้นมานะแต่ตัวคุณอยู่ในน้ำก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้โห
ขึ้นมาได้ไงคะเนี่ย
เป็นห่วงมากเลยนะคะเนี่ย
ข่อยถือน้ำพัดไปใส่บูเกยเกาะเลยข่อยก็เลยยาง
จริงเหรอ
ยางแบบยางโดนแห้ง
ส่วนฉันก็ ซี พี อาร์
อ๋อดีนะคะไม่ไปโดนทุ่นระเบิดนะคะคุณหมอเห็นทุ่นระเบิดไหม
บ่เห็นเลยข่อยแบบว่า
ทุ่นระเบิดนะคะ
น้ำมันแห้งแห้งข่อยบ่เห็นไตน้ำเลย
เก่าน่าดู
รู้
เถอะ
เหมือนเราออกมาจากเตาผิงเลยนะคะเนี่ย
ไม่มีม่องนอนครับนอนพื้นครับ
ใช่นอนพื้นไงอย่างน้อยมันก็อุ่นนะนะ
แบรี่เขายืนยันว่าเขาจะจองว่าเขาจะนอนที่นี่คืนนี้ไปสู้กันเอาเองนะคะ
เฮ้ยฉันมาก่อนนะพวกลิน
พวกลินจองแล้ว ซี เอฟ ซี เอฟ
ก็ก็นี่แหละค่ะที่พยายามจะบอกเหมือนทุกคนเขาไม่ได้แคร์เลยค่ะ
ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องบอกหรอกผมจะนอน
เหมือนแบบเขาไม่แคร์กันเลยว่ามันมีสิ่งนี้อยู่เนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
อืม
อ่า
ครับ
โอ้ยไม่ระเบิดอยู่จำนวนมากระวังนะครับ
โอเค
เมื่อเขาไม่ช่วยเราเราต้องช่วยกันเอง
นายหมายความว่าไงแบรี่
อิซาเบลคุณต้องเอาฮอมาพวกผมรออยู่บนเกาะ
ฮะ
ต้องการฮอ
แล้วทำไมขับเรือกลับมาไม่ได้อ่ะ
ไม่มีเครื่องซ่อม
What?
อยู่เกาะตรงไหน
ผมบอกให้พวกคุณมาช่วยเลยเนี่ย แต่ถ้ามันพังอีกอะคุณอิซาเบล
มันไม่พังฉันขับไปกลับมันไม่พัง เดี๋ยวนี่เขาเอาคันนี้ไปเลย ห้ามให้แบรี่ขับ
เป็นไงบ้างครับกัปตัน
อืม เดี๋ยวฉันดูก่อนนะคะ
เอาคันหนีไปแล้ว
อืม ก็ดูแล้วกันว่ามันจะพังหรือเปล่า เป็นไงบ้างคะทำงานวันแรก
อ่ะไม่ค่อยราบรื่นครับ
อธิบายคำว่าไม่ค่อยราบรื่นค่ะ
อืมเนื่องจากเคสเหตุการณ์มันมีเยอะแล้วซึ่งผมช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลยนอกจากลาดตระเวนดูรอบๆนะ
อือฮึก็มันเป็นเรื่องปกติอะนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองด้วย ก็เรื่องยานพาหนะดิฉันให้คุณลองจับตามองดูแบรี่ค่ะ ดูว่าเขาจับสิ่งไหนแล้วมันไม่พังบ้างมาบอกดิฉันนะ
ได้ครับ
อือฮึเอาเงินเป็นประกัน
พูดถึงพัง เอ่อรถเขาก็เพิ่งพังนะครับเมื่อวานนี้
ใช่
จำไม่ผิดน่าจะเป็นอินซีใช่ไหมครับ
อินซีคือ
อ่ะคุณคริสบอกว่ากัปตันตั้งชื่อให้รถที่มอบให้ทุกคนนะครับ
อ๋อ มันคือพยัคฆ์ขาวนะคะ
อ๋อพยัคฆ์ขาว
ใช่
คริสบอกผมว่ามันคืออินซีนะ
อืมเขาน่าจะหลอนเรื่องหมู่บ้านอินซีนะคะ
นั่นสินะครับอืมผมจะดึงเขาให้อยู่ในลู่ในทางนะครับ
อ่า คนเราบางทีเตือนแล้วย้ำแล้วนู่นนี่นั่นแล้วถ้าเขาไม่ฟังมันก็น่าจะป่วยการนะคะ ก็เขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำไปเถอะค่ะ ก็ตัวอย่างก็ไม่เห็นเยอะ คุณก็ดูแล้วกันว่าคุณอยากเป็นแบบไหนอะ
เป็นอย่างกัปตันครับ
ดิฉันก็ทำได้เท่าที่ทำได้นะคะ ถามว่า perfect ไหมก็ไม่น่า แต่ว่าก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ
ไม่กัปตันทำได้ดีเสมอ
ขอบคุณค่ะ ไงก็ขอโทษด้วยนะที่นายต้องมาติดแงกอยู่กับฉันนะริก
ด้วยความยินดีเป็นอย่างสูงครับ
โอเคทุกคนงั้นก็ตอนนี้ก็ทำตัวตามสบายนะคะดิฉันก็คิดว่าทุกคนน่าจะหมดแรงข้าวต้มมัดกันแล้วล่ะค่ะก็เดี๋ยวเราจะ ค่อนข้างที่จะเร่งรัดกันเลยแล้วกันยังไงก็ยินดีต้อนรับนะคุณริก สำหรับวันนี้ถึงอาจจะยังเป็นวันที่ไม่เป็นทางการยังไงก็ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณครับ
ดีด้วยครับ
ครับ
โอเคงั้นดิฉันจะไล่ตั้งแต่แบรี่เลยแล้วกันวันนี้เป็นไงบ้าง